สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารฉบับหนึ่งค่ะ ดูเผินๆอาจจะเหมือนมีแต่ศัพท์เทคนิค แต่ว่าเออจริงๆ แล้วมันเป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่กำหนดรูปแบบอาคารที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันเลยนะคะ นั่นก็คือกฎกระทรวงฉบับที่ ห้าสิบห้า พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งออกตามพรบควบคุมอาคารค่ะ แหล่งข้อมูลเราก็คือตัวกฎกระทรวงฉบับนี้เลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญที่น่าสนใจ มาดูกันว่ากฎหมายมองอาคารแต่ละประเภทต่างกันยังไง แล้วมีข้อกำหนดเรื่องพื้นที่ว่างระยะห่างหรือความปลอดภัยที่สำคัญสำคัญอะไรบ้าง แบบเข้าใจง่าย ๆ ค่ะ
ครับ จริง ๆ กฎหมายฉบับนี้ก็สะท้อนความพยายามนะครับที่จะสร้างเอ่อมาตรฐานกลางขึ้นมา เพื่อให้การสร้างการใช้อาคารบ้านเราเนี่ยมันมีความปลอดภัย มีความเป็นระเบียบ แล้วก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องตัวตึกอย่างเดียว แต่รวมถึงสภาพแวดล้อมโดยรวมด้วย
น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มจากเรื่องพื้นฐานมากๆก่อนเลยอย่างประเภทอาคารเนี่ยค่ะคำว่าห้องแถวกับตึกแถวที่เราได้ยินบ่อยๆเนี่ยจริง ๆ มันต่างกันยังไงคะตามกฎหมายนี้
อ๋อ หลักๆ เลยนะครับ ต่างกันที่วัสดุครับ คือกฎหมายจะมองว่าห้องแถวเนี่ย ส่วนใหญ่ใช้วัสดุที่ไม่ทนไฟ หรือทนไฟได้น้อย ส่วนตึกแถวคือจะเน้นใช้วัสดุที่เป็นโครงสร้างหลักเนี่ย เป็นวัสดุทนไฟเป็นส่วนใหญ่ครับ ซึ่งเอ่อตรงนี้มันก็จะส่งผลต่อไปยังข้อกำหนดอื่น ๆ เรื่องความปลอดภัยด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ แล้วก็จะมีบ้านแถวอีก อันนี้ก็คือห้องแถวหรือตึกแถวที่ใช้พักอาศัยเป็นหลักเลยนะครับ จะมีข้อกำหนดเพิ่มเรื่องเออที่ว่างหน้าหลัง แล้วก็ความสูงที่จำกัดไว้ไม่เกิน สาม ชั้น ส่วนบ้านแฝด อันนี้ก็มีนิยามเฉพาะเหมือนกันครับ จะเกี่ยวกับผนังฝั่งที่ใช้ร่วมกัน ต้องมีที่ว่าง มีทางเข้าออกแยกกันอะไรทำนองนี้ครับ
การแยกประเภทชัดๆ แบบนี้ก็คงสำคัญมากเลยนะคะ ในการที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์อื่น ๆ ที่ตามมาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เพราะข้อกำหนดเรื่องโครงสร้าง ระยะร่น ความปลอดภัย มันจะต่างกันไปตามประเภทอาคารนี่แหละครับ
แล้วเรื่องขนาดหรือพื้นที่ข้างในอาคารล่ะคะ กฎหมายเขากำหนดไว้ละเอียดแค่ไหนคะ
มีครับ มีรายละเอียดพอสมควรเลยอย่างเช่นเอ่อห้องแถวหรือตึกแถวเนี่ย ตัวอาคารต้องกว้างอย่างน้อย สี่ เมตรนะครับ อันนี้วัดจากกึ่งกลางเสา แล้วก็มีความลึกได้ตั้งแต่ สี่ เมตร ไปจนถึง ยี่สิบสี่ เมตร หรือถ้าเป็นห้องนอนในบ้านพักอาศัย อันนี้ก็มีกำหนดนะครับว่าต้องมีพื้นที่อย่างน้อย แปด ตารางเมตร แล้วก็ด้านแคบสุดเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า สอง เมตร ห้าสิบ เซน
อืม
แม้แต่ช่องทางเดินในอาคาร อย่างเช่นเอ่ออาคารอยู่อาศัยรวม หรืออาคารสำนักงาน ก็มีกำหนดความกว้างขั้นต่ำไว้อย่างน้อยต้อง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรครับ เพื่อให้คนเดินสวนกันได้สะดวกปลอดภัย
โห ตัวเลขพวกนี้เหมือนจะเล็กน้อยนะคะ แต่พอนึกภาพตามการใช้งานจริง ๆ มันคงมีผลมากเลย ทั้งเรื่องความรู้สึกโปร่งสบาย การระบายอากาศ หรือแม้แต่ความปลอดภัยเวลาคนเยอะ
ถูกต้องครับ มันส่งผลต่อคุณภาพการอยู่อาศัยโดยตรงเลย รวมถึงเอ่อความสูงของห้องด้วยนะครับ กฎหมายก็กำหนดขั้นต่ำไว้ต่างกันไปตามประเภทการใช้งาน อย่างห้องพักอาศัยทั่วไปก็ต้องสูงพอให้รู้สึกสบาย ไม่อึดอัด
ๆ ค่ะ ทีนี้ขยับมาดูพื้นที่ภายนอกอาคารกันบ้าง ที่เรียกว่าที่ว่างเนี่ยค่ะ มันสำคัญยังไงทำไมกฎหมายถึงต้องบังคับให้มีคะ
ที่ว่างนี่เป็นหัวใจสำคัญอีกเรื่องเลยครับ อย่างอาคารอยู่อาศัยทั่วไป หรืออาคารอยู่อาศัยรวมเนี่ย กฎหมายบังคับเลยว่า ต้องมีที่ว่างรอบๆอาคาร รวมกันแล้วไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ชั้นที่กว้างที่สุดของอาคารนั้น
สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ๆ ครับ ส่วนพวกห้องแถว ตึกแถว ก็มีข้อกำหนดเฉพาะลงไปอีก เช่น ต้องมีที่ว่างด้านหลัง กว้างอย่างน้อย สาม เมตรนะครับ แล้วก็ต้องมีที่ว่างด้านหน้าด้วย ถ้าไม่ได้ติดถนนสาธารณะ และที่สำคัญคือสำหรับห้องแถวหรือตึกแถวที่สร้างติดกันยาวๆเนี่ย ทุกๆ สิบ คูหา หรือทุกๆ ระยะ สี่สิบ เมตร ต้องมีช่องว่างที่เป็นที่ว่างจริง ๆ กว้างอย่างน้อย สี่ เมตรคั่นไว้ครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ประโยชน์มันคงไม่ใช่แค่เรื่องวิวหรือความสวยงาม แต่เป็นเรื่องความปลอดภัยโดยตรงเลยใช่ไหมคะ ทั้งเรื่องแสงสว่าง ลมผ่าน ป้องกันไฟลามง่าย แล้วก็เป็นทางให้คนหนี หรือให้รถดับเพลิงเข้าถึงได้ด้วย
ว่างพวกนี้มันก็เชื่อมโยงกับอีกเรื่อง คือระยะร่นด้วยครับ
ระยะร่น
ครับ คือระยะที่ตัวอาคารต้องถอยร่นเข้ามาจากแนวเขตที่ดิน หรือแนวเขตทางสาธารณะ อย่างเช่นถนนสาธารณะ หรือแหล่งน้ำสาธารณะ ระยะห่างที่ต้องร่นเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับความกว้างของถนน หรือความกว้างของแหล่งน้ำนั้นๆครับ อย่างถ้าถนนกว้างไม่ถึง หก เมตร ตัวอาคารก็ต้องร่นห่างจากกึ่งกลางถนนอย่างน้อย สาม เมตร
อ๋อ หมายความว่ายิ่งถนนแคบก็อาจจะต้องร่นเยอะหน่อยเพื่อให้มีพื้นที่เผื่อไว้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพื่อประโยชน์สาธารณะในการสัญจร การวางระบบสาธารณูปโภคต่างๆ อย่างท่อประปา สายไฟฟ้า หรือแม้แต่เผื่อการขยายถนนในอนาคตด้วยครับ
แล้วถ้าติดแหล่งน้ำล่ะคะ อย่างคลองหรือแม่น้ำ
ก็มีกำหนดเหมือนกันครับ ถ้าเป็นแหล่งน้ำสาธารณะที่กว้าง สิบ เมตรขึ้นไป ตัวอาคารก็ต้องร่นแนวอาคารให้ห่างจากเขตแหล่งน้ำนั้น อย่างน้อย หก เมตรครับ ถ้าแคบกว่า สิบ เมตร ก็ร่นอย่างน้อย สาม เมตร อันนี้ก็เพื่อป้องกันผลกระทบต่อทางระบายน้ำตามธรรมชาติ และก็เป็นพื้นที่กันชนด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการมองเผื่อส่วนรวมและการพัฒนาเมืองในระยะยาวจริง ๆ นะคะ ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ คือเรื่องโครงสร้างกับความปลอดภัย โดยเฉพาะเรื่องอัคคีภัย กฎหมายเน้นเรื่องนี้แค่ไหนคะ
เน้นมากครับ โดยเฉพาะอาคารที่สูงตั้งแต่ สาม ชั้นขึ้นไป หรือพวกอาคารสาธารณะ อาคารขนาดใหญ่พิเศษ พวกนี้โครงสร้างหลักอย่าง เสา คาน พื้น หรือบันได ต้องทำจากวัสดุถาวรที่ทนไฟได้ครับ ผนังของตึกแถวหรือบ้านแถวที่สร้างติดกัน ก็ต้องเป็นวัสดุถาวรทนไฟเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ต้องมีผนังกันไฟครับ
ผนังกันไฟ
ครับ คือผนังทึบที่สร้างด้วยวัสดุถาวรทนไฟ สร้างกั้นระหว่างคูหา หรือกั้นทุกๆ ระยะไม่เกิน ห้า คูหา เพื่อทำหน้าที่สกัดกั้นไฟ ไม่ให้ลุกลามไปทั้งแถบได้ง่าย ๆ ครับ
อ๋อ เป็นเหมือนตัวเบรกไฟนี่เอง แล้วเรื่องทางหนีไฟล่ะคะจำเป็นต้องมีทุกอาคารไหมคะ
เอ่อ ไม่ทุกอาคารครับ แต่สำหรับอาคารที่สูงตั้งแต่ สี่ ชั้นขึ้นไป หรือสูงไม่เกิน ยี่สิบสาม เมตรนะครับ หรืออาคาร สาม ชั้นที่มีดาดฟ้าเหนือชั้น สาม นั้น มีพื้นที่เกิน สิบหก ตารางเมตร พวกนี้กฎหมายบังคับว่าต้องมีบันไดหนีไฟที่สร้างจากวัสดุทนไฟอย่างน้อยหนึ่งแห่ง นอกเหนือจากบันไดหลักในอาคารครับ
แล้วบันไดหนีไฟนี่ต้องเป็นยังไงคะ
ต้องเข้าถึงได้ง่ายจากแต่ละชั้นครับ ต้องไม่มีอะไรมากีดขวางทางเดินไปสู่บันไดหนีไฟ และตัวบันไดเองก็ต้องมีโครงสร้างที่แข็งแรง ทนไฟได้ตามที่กำหนด ประตูที่เปิดเข้าสู่บันไดหนีไฟ ก็ต้องเป็นประตูทนไฟแบบเปิดผลักออกไปในทิศทางหนีไฟนะครับ แล้วต้องปิดกลับได้เอง และสำคัญคือห้ามมีธรณีประตู หรือขอบอะไรที่จะมาสะดุดได้
โอ้โห ละเอียดเหมือนกันนะคะ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ใช้อาคารเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินครับ
ฟังดูทั้งหมดแล้วจะเห็นว่ากฎกระทรวงฉบับนี้พยายามสร้างสมดุลเยอะมากเลยนะคะ ทั้งประโยชน์ใช้สอยส่วนตัวความปลอดภัย แล้วก็การอยู่ร่วมกันในสภาพแวดล้อมส่วนรวม ไม่ใช่แค่ข้อบังคับแห้งๆ แต่เหมือนการออกแบบปฏิสัมพันธ์ระหว่างตึก คนแล้วก็เมืองเลยนะคะ
ใช่ครับ ถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางกฎหมายที่สำคัญมาก ที่ช่วยให้เมืองของเรามีความเป็นระเบียบ และมีมาตรฐานความปลอดภัยในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์ที่ออกมาเอ่อเกือบจะ ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็ตามนะครับ
นั่นสิคะ ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะว่ากฎเกณฑ์ต่างๆ เหล่านี้ที่ออกแบบมาเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ย มันจะยังคงตอบโจทย์หรือว่ารับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ของเมืองในยุคปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตได้ครบถ้วนแค่ไหน อย่างเช่นเรื่องความหนาแน่นของเมืองที่เพิ่มขึ้นมากๆ หรือว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือแม้แต่เทคโนโลยีการก่อสร้างใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้น มันอาจจะมีมุมไหนที่กฎหมายฉบับนี้อาจจะยังตามไม่ทัน หรือว่าอาจจะต้องมีการพิจารณาปรับปรุงเพิ่มเติมให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องขบคิดกันต่อไปนะคะ